ป้าเนียงเกิดและเติบโตในหมู่บ้านเล็กๆ ที่จังหวัดอุตรดิตถ์ เธอเป็นลูกคนโตในครอบครัวมีพี่น้องทั้งหมด 2 คน ฐานะครอบครัวยากจน พ่อแม่ทำงานรับจ้างในไร่สวนพยายามหาเลี้ยงครอบครัวให้พอมีพอกิน แต่บางวันก็แทบไม่มีข้าวจะกินป้าเนียง และน้องสาวจึงต้องช่วยพ่อแม่ทำงานตั้งแต่เด็กไม่ว่าจะเป็นเก็บผลไม้ขุดดิน หรือทำงานหนักอื่นๆ เมื่ออายุ 10 ขวบป้าเนียงเริ่มออกไปรับจ้างช่วยคนในหมู่บ้านซักผ้าและทำอาหาร เพื่อช่วยแบ่งเบาภาระของพ่อแม่เธอเรียนจบเพียงชั้นประถม 4 เพราะต้องออกจากโรงเรียนมาทำงานอย่างเต็มตัวน้องสาวของเธอเรียนต่อได้ไกลกว่าเพราะป้าเนียงเสียสละให้เขามีโอกาส เมื่ออายุ 17 ปีป้าเนียงตัดสินใจเดินทางเข้ากรุงเทพหวังหางานทำเพื่อส่งเงินกลับไปช่วยครอบครัวเธอเริ่มต้น จากการเป็นคนงานในร้านอาหารเล็กๆ ได้ค่าแรงเพียงเล็กน้อย แต่ด้วยความขยันอดทน และความซื่อสัตย์เจ้าของร้าน จึงแนะนำเธอให้ไปทำงานเป็นแม่บ้านในบ้านของครอบครัวหนึ่ง การทำงานในบ้านหลังนั้นไม่ง่ายเลยป้าเนียงต้องตื่น ตั้งแต่ตี 4ทำความสะอาดบ้านซักผ้าและทำอาหารให้ทันก่อนเจ้าของบ้านตื่น เธอเรียนรู้การทำอาหารหลากหลายเมนูจนกลายเป็นจุดเด่นของเธอทุกคนในบ้านชื่นชมฝีมือการทำอาหารของป้าเนียง แม้จะลำบากเพียงใดป้าเนียงไม่เคยลืมครอบครัวที่อุตรดิตถ์เธอส่งเงินกลับบ้านทุกเดือน เพื่อให้พ่อแม่และน้องสาวมีชีวิตที่ดีขึ้นเธอฝัน อยากกลับไปสร้างบ้าน หลังเล็กๆ ในบ้านเกิดเมื่อเกษียณและเลี้ยงชีวิตบั้นปลายอย่างสงบสุข ทุกวันนี้ป้าเนียงเป็นแม่บ้านที่ทุกคนรัก และนับถือด้วยความขยันอดทน และมีน้ำใจเธอจึงกลายเป็นแบบอย่างของคนที่สู้ชีวิต และไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคใดๆในชีวิต ป้าเนียงมีลูกชาย2 คนคนโตชื่อนบ และคนเล็กชื่อนนท์ป้าเนียงเลี้ยงลูกมาด้วยความยากลำบาก เพราะต้องทำงานหนัก ในกรุงเทพเธอกับสามีพยายามส่งเสียให้ลูกทั้งสองได้เรียนหนังสือ และหวังว่าพวกเขาจะมีชีวิตที่ดีกว่า นบเป็นเด็กที่เคยร่าเริงแต่พอโตขึ้นเขาก็เริ่มคบเพื่อนกลุ่มที่ไม่ดีใช้ชีวิตเกเรดื่มเหล้าติดยาและไม่ทำการทำงานป้าเนียงพยายามพูดเตือนเขาหลายครั้งแต่เขามักไม่ฟังและหงุดหงิดใส่อยู่เสมอบางครั้งยังขโมยเงินที่ป้าเนียงเก็บไว้เพื่อใช้จ่ายในบ้านป้าเนียงต้องเจ็บปวดและร้องไห้อยู่บ่อยครั้งแต่เธอก็ยังคงรักและหวังว่าสักวันลูกชายจะเปลี่ยนนิสัย ในขณะที่นบใช้ชีวิตเหลวแหลกนนท์กลับเป็นเด็กที่ขยันและเชื่อฟังเขาเรียนหนังสือจนจบและได้งานทำในโรงงานแห่งหนึ่งนนท์เป็นกำลังใจสำคัญของป้าเนียงเขาช่วยส่งเงินมาดูแลบ้านและปลอบโยนแม่เมื่อเธอทุกข์ใจจากพฤติกรรมของพี่ชาย ป้าเนียงไม่เคยหยุดหวังเธอเคยพานบไปบำบัดที่ศูนย์ฟื้นฟูหลายครั้งบางครั้งนบก็ดูเหมือนจะดีขึ้น แต่ก็กลับไปเสพยาอีกเสมอป้าเนียงพยายามพูดคุยด้วยความรักและอ่อนโยนเธอเชื่อว่าถึงแม้ตอนนี้เขาจะหลงทางแต่สักวันเขาอาจคิดได้และกลับมาดูแลตัวเอง ถึงแม้จะเหนื่อยล้าทั้งกายและใจป้าเนียงก็ยังคงทำงานหนัก และพยายามเป็นที่พึ่งให้ลูกชายทั้งสองเธอมักพูดว่า แม่เกิดมาลำบากก็จริง แต่ถ้าลูกทั้งสองอยู่ดี แม่ก็ถือว่าชีวิตนี้ไม่เสียเปล่า เธอยังหวังว่าสักวันนบจะกลับตัวและเธอจะได้เห็นครอบครัวอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาอย่างมีความสุขในอนาคต ในช่วงที่ป้าเนียงทำงานเป็นแม่บ้านอยู่ในสนามบินที่กรุงเทพชีวิตของเธอเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าและความโดดเดี่ยว แต่วันหนึ่งเธอก็ได้พบกับลุงแดงชายวัยกลางคนผู้มีอัธยาศัยดีและจริงใจ ลุงแดงทำงานเป็นคนขับรถส่งของในละแวกเดียวกับบ้านที่ป้าเนียงทำงาน ทั้งคู่มักเจอกันตอนป้าเนียงไปซื้อของที่ตลาดลุงแดงเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นการช่วยถือของหนักหรือพูดคุย เพื่อให้ป้าเนียงคลายเหงาช่วงแรกป้าเนียงไม่คิดอะไรแต่เมื่อเวลาผ่านไปความใส่ใจ และความอบอุ่นของลุงแดงก็เริ่มทำให้เธอรู้สึกว่ามีคนที่พร้อมจะอยู่เคียงข้าง หลังจากพูดคุยและรู้จักกันมาสักพักลุงแดงก็สารภาพว่าชอบป้าเนียงและอยากใช้ชีวิตร่วมกัน ทั้งคู่แต่งงานกันแบบเรียบง่ายใช้ชีวิตคู่ในบ้านเช่าเล็กๆ ย่านชานเมืองกรุงเทพลุงแดงช่วยแบ่งเบาภาระป้าเนียงไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายในบ้าน ลุงแดงเป็นคนอารมณ์ดีและมักมองโลกในแง่บวกเขาช่วยเติมเต็มชีวิตที่ขาดหายของป้าเนียง ทั้งคู่มักแบ่งปันเรื่องราวของชีวิตที่ผ่านมา พร้อมกับหัวเราะไปด้วยกันแม้ชีวิตจะไม่ได้ร่ำรวยแต่ป้าเนียงรู้สึกว่าเธอโชคดีที่ได้เจอคนที่รักและเข้าใจ ทั้งป้าเนียงและลุงแดงมีความฝันร่วมกันว่าสักวันจะกลับไปใช้ชีวิตที่อุตรดิตถ์ พวกเขาอยากสร้างบ้านเล็กๆ ที่อบอุ่น และใช้เวลาที่เหลือในชีวิตอยู่ด้วยกันแบบเรียบง่าย โดยมีความสุขจากการได้อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ และได้ดูแลลูกหลานในบั้นปลายชีวิต สำหรับป้าเนียงการได้พบลุงแดงเปรียบเสมือนของขวัญจากฟ้าที่ช่วยเยียวยาหัวใจที่เหนื่อยล้าของเธอให้กลับมาสดใสอีกครั้ง หลังจากที่ป้าเนียงและลุงแดงแต่งงานกันทั้งคู่ก็ต้องช่วยกันทำงานอย่างหนักเพื่อสร้างชีวิตใหม่ ให้มั่นคง โดยเริ่มต้นจากการรับจ้างในงานก่อสร้างทั้งป้าและลุงต่าง ต้องทำงานกลางแดดร้อน และรับงานหนักไม่ว่าจะเป็นการขนของผสมปูน หรือเก็บกวาดไซต์งานแม้จะเหนื่อยล้าจนแทบไม่มีเวลาพักผ่อนแต่ทั้งคู่ก็ช่วยกันปลอบใจว่าอย่างน้อยพวกเขาก็ได้ทำงานเคียงข้างกัน งานก่อสร้างเป็นงานที่ลำบากสำหรับป้าเนียง เพราะต้องใช้แรงกายมาก ซึ่งบางครั้งเกินกำลังของผู้หญิงแต่ลุงแดงมักช่วยแบ่งเบาให้เสมอเขาบอกว่า เหนื่อยแค่ไหนพี่ก็สู้ ถ้าเราได้กลับบ้านมาพักด้วยกัน ทั้งคู่เก็บเงินได้ทีละเล็กละน้อย และยังส่งเงินไปช่วยลูกชายที่อุตรดิตถ์เป็นประจำ เมื่อร่างกายเริ่มทนงานก่อสร้างไม่ไหวลุงแดง จึงหันมาทำงานเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย รปภ.ในอาคารสำนักงานสนามบินส่วนป้าเนียงเป็นแม่บ้านในอาคารสนามบินทั้งคู่ตื่นแต่เช้าเข้างานตรงเวลาและทำงานด้วยความรับผิดชอบแม้ค่าจ้างจะไม่ได้สูงนัก แต่พวกเขาก็รู้สึกว่ามันดีกว่าต้องฝืนร่างกายในงานก่อสร้างที่หนักหน่วง งานรปภ.ของลุงแดงมีทั้งช่วงกลางวันและกลางคืนแม้จะต้องอดหลับอดนอนในบางวันแต่เขายังยิ้มสู้เสมอเพราะมีป้าเนียงคอยเป็นกำลังใจส่วนป้าเนียงก็มักทำข้าวกล่องไปส่งให้ลุงแดงในช่วงที่เขาทำงานกลางคืน เมื่ออายุมากขึ้นและสุขภาพเริ่มทรุดโทรมจากการทำงานหนักมาหลายสิบปี แม้รายได้จะไม่มากนักแต่ป้าเนียงมักพูดเสมอว่า แม่บ้านอาจไม่ใช่งานใหญ่โตอะไร แต่ถ้าทำด้วยใจมันก็น่าภูมิใจเหมือนกัน ตอนนี้ป้าเนียงและลุงแดงอาจไม่ได้มีเงินทองมากมาย แต่พวกเขามีความสุขจากการที่ได้ดูแลกันและกันหลังเลิกงานทั้งคู่มักนั่งพักผ่อนด้วยกันในห้องเช่าเล็กๆพูดคุยเรื่องราวในอดีต และวางแผนอนาคตว่าเมื่อเกษียณจะกลับไปใช้ชีวิตที่เรียบง่ายในอุตรดิตถ์ สำหรับป้าเนียงและลุงแดงการได้ใช้ชีวิตคู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาจนถึงตอนนี้คือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของพวกเขา ป้าเนียงเป็นคนที่มีจิตใจดีและอ่อนโยนแม้ชีวิตของเธอจะเต็มไปด้วยความยากลำบากแต่เธอกลับมองมันเป็นบทเรียนที่สอนให้เธอเข้มแข็งและมีความเมตตาต่อผู้อื่นเธอชอบพูดคุยและแบ่งปันเรื่องราวในอดีตให้คนรอบตัวฟังโดยเฉพาะพลเด็กหนุ่มในละแวกที่เธอทำงานอยู่ พลเป็นเด็กหนุ่มที่ทำงานในสนามบินเหมือนกับป้าเนียงแต่ทำงานคนละตำแหน่งเขาชอบฟังเรื่องราวของป้าเนียงเพราะมันเต็มไปด้วยข้อคิด และแรงบันดาลใจป้าเนียงมักเล่าเรื่องชีวิตวัยเด็กของเธอที่อุตรดิตถ์ให้พลฟังตั้งแต่ช่วงที่เธอเติบโตมาในครอบครัวยากจนมีพี่น้องสองคนและต้องช่วยพ่อแม่ทำงานหนักตั้งแต่อายุยังน้อย ป้าเนียงมักเล่าถึงช่วงเวลาที่เธอต้องกินข้าวคลุกน้ำปลาหรือเดินเท้าเปล่ากลับบ้าน หลังเลิกเรียนเพราะไม่มีรองเท้าเธอเล่าว่าความลำบากในวันนั้นสอนให้เธออดทนและไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา ป้าเนียงไม่ได้เล่าเรื่องยากลำบากเพื่อเรียกร้องความสงสารแต่เธออยากให้พลได้เรียนรู้ว่า ชีวิตคนเราอาจเริ่มต้นจากศูนย์ แต่ถ้าเราสู้ไม่ยอมแพ้และทำดีสักวันชีวิตจะดีขึ้น เธอยังบอกพลเสมอว่าเขาโชคดีที่มีโอกาสได้เรียนหนังสือ และควรใช้โอกาสนั้น ให้เต็มที่เพราะการศึกษาคือสิ่งที่เธอเองอยากได้ในวัยเด็กแต่ไม่มีโอกาส ความเมตตาของป้าเนียง นอกจากการเล่าเรื่องราวชีวิตแล้วป้าเนียงยังชอบช่วยเหลือทุกคนพลเองก็รู้สึกว่าป้าเนียงเหมือนคุณย่าคุณยายที่พร้อมจะให้คำปรึกษาเสมอ พลได้รับแรงบันดาลใจจากป้าเนียงเขามักพูดกับเพื่อนๆว่า ป้าเนียงอาจไม่ได้รวย แต่แกมีหัวใจที่ยิ่งใหญ่มาก สำหรับป้าเนียงเรื่องราวชีวิตที่เธอแบ่งปันไม่ได้เป็นเพียงการเล่าอดีตแต่มันคือเครื่องมือที่ช่วยส่งต่อความหวังและกำลังใจให้คนรุ่นใหม่เธอเชื่อว่าทุกคนสามารถเปลี่ยนชีวิตตัวเองได้หากไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคและเธอยังคงเป็นแสงสว่างเล็กๆในหัวใจของพลและคนรอบข้างตลอดมา ทุกครั้งที่พลมาหาป้าเนียงสิ่งแรกที่ป้าจะถามด้วยน้ำเสียงอบอุ่นเสมอคือกินข้าวมาหรือยังคำถามธรรมดาธรรมดานี้เต็มไปด้วยความห่วงใยที่ป้ามีให้พล ถ้าพลตอบว่ายังไม่ได้กินป้าเนียงก็จะรีบลุกไปหาอะไรง่ายๆให้พลกินบางครั้งเป็นข้าวไข่เจียวหรือข้าวคลุกน้ำพริกฝีมือแกเองป้ามักบอกว่า กินให้อิ่มก่อนนะลูกจะได้มีแรงไปทำงาน ป้าเนียงไม่ได้มองพลเป็นแค่เด็กในที่ทำงานแต่เหมือนมองเขาเป็นลูกหลานคนหนึ่ง ช่วงเวลาที่พลมาหาป้าจะคอยถามไถ่สารทุกข์สุขดิบเช่นว่าทำงานเป็นยังไงบ้างมีปัญหาอะไรหรือเปล่าบางครั้งพลก็มานั่งเล่าเรื่องในที่ทำงานเรื่องเพื่อนหรือแม้กระทั่งความฝันของเขาให้ป้าฟัง มื้ออาหารที่เป็นมากกว่าข้าว ถึงจะเป็นอาหารง่ายๆแต่พลรู้สึกว่าข้าวของป้าเนียงอร่อยที่สุดเพราะมันมาพร้อมกับคำพูดและรอยยิ้มที่ทำให้เขารู้สึกสบายใจพลเคยพูดเล่นกับป้าว่า ป้าเนียงทำกับข้าวอร่อยเหมือนกันนะ สำหรับป้าเนียงการได้ถามว่ากินข้าวมาหรือยังเป็นสิ่งเล็กๆที่เธอสามารถทำได้เพื่อแสดงความรักและความห่วงใย ซึ่งเธอเชื่อว่าการดูแลกันไม่ว่าจะในเรื่องเล็กน้อยแค่ไหนก็สามารถสร้างความอบอุ่นในใจของคนฟังได้เสมอ ป้าเนียงมักจะถอนหายใจยาวๆแล้วบ่นให้พลฟังเรื่องลูกชายทั้งสองของแก โดยเฉพาะลูกชายคนโตที่เกเรติดยาและไม่รับผิดชอบต่อชีวิตของตัวเอง ส่วนลูกชายคนเล็กแม้จะไม่เกเรเหมือนพี่แต่ก็มักไม่ค่อยใส่ใจป้าเนียงเท่าไหร่นัก ทำไมลูกป้าถึงไม่ดีเหมือนแกบ้างนะพลป้าลำบากมาตั้งขนาดนี้ ก็เพื่อให้พวกมันได้มีชีวิตที่ดี ป้าพูดพร้อมน้ำเสียงที่ปนเปความเสียใจและความผิดหวัง บางครั้งป้าเนียงจะเปรียบเทียบตัวเองกับลูกว่า ป้าไม่มีโอกาสเรียนสูง ไม่มีอะไรมาก แต่ป้าก็ทำงานทุกอย่างด้วยความตั้งใจ ไม่เคยย่อท้อต่อความลำบาก ทำไมพวกมันถึงไม่คิดตั้งใจทำอะไรดีๆให้ป้าภูมิใจบ้าง เมื่อได้ยินป้าบ่นเรื่องนี้บ่อยๆพล ซึ่งเห็นใจป้าและซึมซับความดีของแกมาตลอดก็มักพูดปลอบว่า ป้าอย่าคิดมากเลย บางทีคนเราก็เลือกทางชีวิตเองไม่ได้เสมอไป แต่ป้าก็ยังมีคนรักและเคารพป้าอยู่นะอย่างเช่นลุงแดงไง พลพยายามบอกป้าเนียงให้เห็นคุณค่าของตัวเอง โดยย้ำเสมอว่าป้าเนียงคือแบบอย่างของความอดทนและความเสียสละ ถึงลูกป้าจะไม่ดี แต่ผมว่าป้าเป็นแม่ที่ดีที่สุดนะครับ แม้ป้าจะเสียใจกับพฤติกรรมของลูกแต่คำพูดของพลก็ช่วยปลอบใจป้าให้รู้สึกดีขึ้นเธอมักยิ้มบางๆและพูดว่า เอ็งนี่นะพูดเก่งเหมือนคนโตแล้วนะถ้าลูกป้าเก่งเหมือนเอ็งบ้างก็ดีสิ สำหรับป้าเนียงแม้จะผิดหวังในลูกชายแต่เธอก็ยังคงหวังลึกๆว่าพวกเขาจะเปลี่ยนนิสัยตัวเองได้ในวันหนึ่ง และคำพูดปลอบใจของพลก็ช่วยเติมกำลังใจให้เธอเดินหน้าต่อไปในชีวิต